ครับอัสสลามุอะลัยกุม แล้วก็สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะเอ่อทริปนี้นะครับผมจะเดินทางไปมาเลเซียนะครับ ซึ่งจะพานี่ครับ จะพาเจ้าดำ หนึ่งจุดสอง นะครับ เข้ามาเลเซียเป็นครั้งแรกนะฮะ เดินทางด้วยกับมอเตอร์ไซค์นะครับ จุดหมายปลายทางแรกนะครับ คือเมือง Alor Setar รัฐเกดะห์นะครับ เราไปตะลุยพร้อมๆกันนะครับ ว่าเมือง Alor Setar รัฐเกดะห์ อ่าเมืองแรกของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปครับ เดี๋ยวเราไปเอาใบอนุญาตการมอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยครับตรงนี้
เรียนอะไรเอ่ยจำไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวดูแจ้งชื่อแจ้งชื่อไม่ได้เอกสารเยอะ
สามรู้สึกว่า ใช่แค่ประกันกับป้าย
อ๋อก็ไปมึงไปขออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อันนี้
ขอที่ด่านมาเลใช่ไหม
ใช่ อันนี้อันนี้เป็นใบตมเวลาเราไปจอบพาสปอร์ตของไทยของไทยอันมอไซค์เข้าในอาคารนะ
อ่ะลงคนลงแล้วก็เข้าไปจ็อบแล้วก็ออกมาแล้วก็ขี่วนอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ ก่อนถึงด่านมาเลพยายามดูขวามือมันจะมีอาคารสีเหลืองเยอะเขียนว่า เจ พี เก ก็คือไปไว้ตรงนั้นแล้วก็ยื่นอันนี้ให้เขาได้เลย
โอเคโอเค
โอเค
ก็ได้มาแล้วนะครับ เอกสารมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลเซียนะครับผม เดี๋ยวเราไปแปะป้ายเอ่อทะเบียนภาษาอังกฤษบนมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ไปจบพาสปอร์ตด้านในกันนะฮะเนี่ยฮะด้านใน นะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านด่านไทยนะครับ เข้าสู่ด่านมาเลเซียนะครับผม คนเข้าด่านมาเลแล้วนะฮะ บิสมิลลาห์เดี๋ยวเจอกันนะครับผม Alor Setar มอเตอร์ไซค์เข้าทางนี้นะฮะ แต่ว่าผมต้องไปขอใบวงกลมป้ายมาเลก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเลเซียนะครับ เดี๋ยวเราไปขอกัน นี่ครับ เจ พี เจ Counter Motor Thailand อ่ะ Ya ya.
Belum lah.
Depan depan ni.
Saya masuk masuk kalau tengok tu.
Ah, apa? I C P kena hantar balik ah kalau
Kena kena tak balik.
oh sini juga ke?
Uh, sini juga macam cek baca pasport nanti, cek polis tu, mai soal lah.
Oh. Oh, kalau tak hantar balik tu kira salah ha.
Kalau ha kira kalau enforcement nampak orang apa dia boleh sabar ha.
Oh. Sebab saya terbaca tadi, tak, tak tahu pula kata kena apa ni.
Ha, kena tiap belakang lah.
Ah, yang hijau belakang.
Belakang tak? Ni saya depan ya.
Okey.
Foto satu je. Okey.
Settle? So yang ni yang kena serah balik kan?
Settle settle. Ha, hak tu isap balik. Ha,
Okey, terima kasih.
di mana?
Nak pergi Alor Setar. <laughs> Jalan-jalan tak?
Jalan-jalan.
Ya, terima kasih kak. ครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ใบป้ายวงกลมเข้าประเทศมาเลเซียนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า ไอ ซี พี นะครับ International Circulation Permit นะครับ ซึ่งเป็นใบอนุญาตขับรถในประเทศมาเลเซียนะฮะ เจ้าหน้าที่ครับเขามาเช็คเอ่อรถนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมพาเข้านะครับก็เลยมาเช็คดูว่าทุกอย่างเรียบร้อยหรือเปล่านะฮะ อันนี้นะครับของผม ซึ่งตอนนี้เอกสารมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้วนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็ ไปปั๊มพาสปอร์ตนะครับที่ด่านมาเลเซียกันก็นี่ครับออฟฟิศนะครับก็จะเป็นเนี่ยครับตึกสีเหลืองนะครับ ถ้าใครขับรถเข้ามานะฮะก็ก่อนที่จะเลี้ยวมาจะพาสปอร์ตนะครับก็รายละเอียดนะครับ เอกสารที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีใบแปรทะเบียนรถนะครับ ผมถ้าไม่ใช่ชื่อตนเองก็จะต้องมีใบใบมอบอำนาจเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีประกันนะครับ ผมประกันประเทศมาเลเซีย แล้วก็แบบฟอร์ม กรอกเพื่อที่จะมาขอใบอนุญาตขับรถนะครับ ที่เป็นใบวงกลมนี้นะฮะ มีใบขับขี่กับพาสปอร์ตนะครับ ผมก็เอกสารก็จะสี่ห้าอย่างนะครับ ก็ถ้าใครจะมานะครับ ก็ให้เตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะครับ ก็สำหรับผมวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับไปครับเดี๋ยวเราตะลุยประเทศมาเลเซียกันต่อนะครับ ผมดูเรื่องกับไปนี่ อ๋อแบบประมาณประมาณ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับโรงแรมซึ่งอยู่ ด้านหลังห้างอามันจายานะครับชื่อโรงแรม บี บี Garden นะครับ เช็คอินห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องอยู่ชั้นสาม สามศูนย์ ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับที่เมือง Alor Setar นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ Masjid Zahir นะครับผมมัสยิดที่เก่าแก่ที่สุดในเมือง เกดะห์นะครับสร้างตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหนึ่งสองนะครับ สวยงาม มากๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นนะครับวันนี้คนไม่เยอะไม่พลุกพล่านนะครับผม งดงามมากๆนะครับดูบรรยากาศตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับสวยมาก นี่ฮะ ตรงข้ามมัสยิดนะครับก็จะเป็นลาน City Square นะครับผมเป็นลาน Alor Setar นะฮะ จากจากจุดนี้นะครับหอคอย Alor Setar ได้อย่างงดงามนะครับ ที่นี่หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญก็คือนี่แหละครับ หอคอย Alor Setar Tower นะฮะ แล้วก็นี่นะครับเป็นวังเก่านะครับผมสวยมากนะครับตรงนี้ พอดีตัวอาคารเป็นสีเหลืองอยู่แล้วนะครับ เจอแสงอาทิตย์นี่คืองดงามมากครับทุกคน เป็นน้ำพุนะครับที่ ไม่มีน้ำนะครับ ซึ่งผมอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนผมเรียนที่เอ่อ Alor Setar อยู่ประมาณสี่ปีนะฮะ ซึ่งก็คุ้นเคยดีนะครับกับเมือง Alor Setar แต่ว่ารอบนี้พาทุกคนมา เที่ยวแล้วก็เยี่ยมเยือน ถือว่าเป็นการมาเยี่ยมเยือนเมือง Alor Setar อีกทีหนึ่งนะ เนี่ยครับผม สวยมาก รอบๆนะครับ บริเวณนี้จะเป็นตึกเก่านะครับ ตึกส่วนใหญ่ก็จะมี ประวัติประวัติอยู่นะครับ ซึ่งอย่างเช่นนี้ครับ นี่ก็จะเป็นตึกที่สถาปัตยกรรมแบบอังกฤษนะครับ เพราะว่าอังกฤษก็เคยเข้ามายึดครองรัฐกะดอนะครับผมบริเวณโดยรอบนะครับ ก็จะเป็นตึกเก่าอาคารเก่าหมดเลยนะฮะฝั่งนู้นก็จะเป็นพระราชวังนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น มัสยิดนะครับ ที่เป็นนี่ก็จะเห็นว่าครับ หอคอย Alor Setar นะฮะ นะครับ ที่นี่เป็นเมืองเล็กนะครับ มาวันเดียวที่จริงก็น่าจะเที่ยวครบแล้วนะครับผม ก็ถ้าใครถ้าใครแวะมาผ่านมาทางเอ่อกะดอหรือว่า Alor Setar นะครับ ก็ให้แวะลองแวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ นี่เป็นเมืองที่เล็กๆนะครับ เมืองที่ไม่รีบเร่งเท่าไหร่นะฮะ ดูครับทุกคนทุกคนไม่พลุกพล่านนะที่นี่นะครับ ปกติแล้วจะเป็นลานกิจกรรมนะครับ ถ้ามีกิจกรรม เอ่อระดับเมืองระดับจังหวัดก็บางทีเขาจะมาจัดที่นี่นะฮะเพราะลานที่นี่กว้างมากนะครับ แล้วก็ช่วงที่มีเทศกาลอะไรก็คนจะมานั่งปิกนิกอะไรกันแถวนี้นะฮะ แต่วันนี้คนยังไม่เยอะนะครับ น่าจะเป็นวันธรรมดาด้วยแหละ นะครับ แล้วก็เนี่ยครับช่วงเย็นๆเขาก็จะเริ่มเปิดไฟแล้วนะฮะที่มัสยิด ฟ้าสวยมากนะครับวันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่เขาจะเปิดให้เข้าเอ่อไปเยี่ยมชมหรือเปล่านะครับ ซึ่งเนี่ยฮะดู สวยมาก คือสีแบบคอนทราสต์กัน สุดยอดมากครับทุกคน สถาปัตยกรรมที่นี่ก็จะออก แนว โมกุลหรือเปล่า จะเป็นคล้ายๆกับสถาปัตยกรรมอินเดียนะ ครับ เขาจะเขามาแล้ว
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة.
الله أكبر الله أكبر لا إله.
ครับแล้วก็ตอนนี้ละหมาดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ฟ้าก็มืดแล้วด้วยนะฮะ ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ดูเขาตกแต่งมัสยิดด้วยครับ ไฟนะครับงดงามมากนะฮะซึ่งบรรยากาศกลางคืนจะ ก็จะดีนะครับยังดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมดู เนี่ยก็จะมีคนมาถ่ายรูปนะฮะครับตอนนี้ก็หิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะครับไปฮะ Kerang satu kilometer dengan sirap lima ก็อยู่ที่ร้านเอ่อก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับผมซึ่งเป็นเนี่ยครับร้านริมทางนะฮะตอนนี้ก็นี่ครับสั่งเป็นเหมือนกับผัดก๋วยเตี๋ยวนะครับ ซึ่งก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นหอยนะครับผมด้านในครับที่นี่ก็จะเป็นอาหารริมทางนะฮะรสชาติเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งนี่มันจะมีควันกระทะด้วยนะอร่อยมาก ชื่อว่าอีมันก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้นะครับคือถ้าใครแวะมานะครับ ผมแนะนำร้านนี้นะครับรสชาติน่าจะถูกใจไทยนะครับผมรสชาติอร่อยมากนะฮะอรุณสวัสดิ์วันที่สองนะครับหาอาหารเช้ากินกันนะครับวันนี้มากินโรตีนะครับ ร้านโรตีชาลายนะครับก็เป็นร้านริมทางเหมือนเดิมนะครับรักษาเสน่ห์และก็บรรยากาศนะครับมาการวิถีชีวิตอ่าคนที่นี่นะครับผมเนี่ยบรรยากาศร้านนะครับผม ก็สั่งเป็นไข่ลวกนะครับเขาจะใส่มาในถ้วยนะครับผมแล้วก็ชาชักนะฮะครับและนี่ก็อีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นโรตีคล้ายๆกับโรตีไข่ดาวบ้านเรานะครับผมก็จะเอาไข่มาโปะด้านบนนะฮะครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยแล้วกันแกงก็หวานมากนะอร่อยมาก ตอนนี้ก็หลังทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่มัสยิดอัลบุคอรีนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งมัสยิดนะครับที่งดงามมากๆนะครับในเมือง Alor Setar สวยมาก มัสยิดนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับลวดลายก็จะออกแบบไปแถบอิหร่านอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ครับสวยงามมาก ถ้าใครแวะมา Alor Setar นะครับ ก็ ที่หนึ่งนะครับแวะมาได้ ซึ่งมัสยิดนี้นะครับอยู่ใกล้กับทางด่วนนะครับผมของเมือง Alor Setar ก็ถ้าใครเลี้ยวลงทางด่วนนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาก็จะเจอเลยนะครับ มัสยิดนี้ มันเป็นสถาปัตยกรรมแบบเปอร์เซียนะครับผม เนี่ยงามมาก เป็นบริเวณที่มี street art เยอะแยะมากมายนะฮะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ Welcome to Alor Setar งามมากนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย street art เลยนะครับที่นี่ ก็คล้ายๆกับปีนังแล้วก็เมืองอีโปะอะไรพวกนี้นะครับ street art จะเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาถ่ายรูปนะครับ งามมากนะครับก็จะเป็น street art ทั้งแถวเลยนะฮะ ก็จะเป็นการ พ่นสีนะครับ วาดรูป แล้วก็หนึ่งใน street art ที่ถ้าใครมา Alor Setar แล้วควรที่จะมาถ่ายก็คือนี่แหละครับ รูปของอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียนะครับ ที่พัฒนาประเทศมาเลเซียนั่นคือดรมหาเดนะครับ ก็ข้างๆก็จะเป็นแฝดนะครับ ซึ่งดรมหาเดเป็นคนที่ได้เริ่มสร้างตึกแฝดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ประเทศมาเลเซียภาคภูมิใจนะครับ นั่นก็คือรถนี่ครับ เป็น รถยนต์ยี่ห้อของตัวเองครับ นั่นก็คือโปรตอน นะครับ จะเห็น street art ได้ทุก มุมเลยนะครับ ถนนนี้ ที่นี่เนี่ยอาคารส่วนใหญ่ในตัวเมืองนะเขาจะเป็นอาคาร เดิมนะครับ เป็นตึกเก่านะครับเขาก็จะรักษาไว้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับฝั่งนี้ ก็จะเป็น ตึกทรงแบบตะวันตกนะครับผม แล้วก็นี่ฮะก็จะเป็น โซนตลาดนะครับ ส่วนด้านหน้าผมนี่น่าจะเป็นสถานีตำรวจนะเพราะสถานีตำรวจมาเลเซียจะเป็นสี น้ำเงินขาวนะฮะ ก็สามารถที่จะเห็นความสวยงามของที่นี่ได้ ในตัวเมืองทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยนี่เขาใช้วิถีแบบ slow life อยู่นะครับ ก็คือผู้คนที่นี่นะครับจะถ้าเราสังเกตดูเขาจะไม่เร่งรีบเหมือนกับในเมืองใหญ่ๆ Alor Setar ก็ถือว่าเป็น เมืองหลวงของรัฐกะดะห์นะครับ เราก็สามารถสัมผัสได้ถึงความย้อนยุคนะครับ ก็คือที่นี่เขาไม่ได้พัฒนาแบบเร่งรีบมากมายนะครับ ทุกคนก็ใช้ชีวิตกันแบบ ธรรมดานะครับ แบบ ชิลๆนะครับ ไม่ได้ ช้าหรือว่าเร็วเกินไปนะฮะนี่ครับทุกคน นี่ก็เป็นมัสยิด นาโกนะครับ ซึ่งทรงก็คล้ายๆกับอินเดียเหมือนกันนะฮะที่นี่ ทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมากิน มื้อเที่ยงครับ เป็นอาหารอินเดียนะครับผมข้าวราดแกงอินเดียนะครับเนี่ยครับร้านด้านหลังผมนะครับ กินกัน เยอะมาก นี่ครับเลือกไม่ถูกเลย มากัน มีเอ่อ ayam Thai. Ah betul. Telur rebus satu. Dengan ni. Dengan ni. Itu ya, uh, kuah campur.
เนี่ยแพะก็มีนะฮะ ด้วย Ayah order sini.
Ini boleh?
Uh, sirap uh, limau.
Sirap limau.
Ah.
Okey, ini sekali bang.
Sudu ambil mana bang?
Sudu sana order.
Oh, okey. หน้าตานะครับดูเหมือนจะไม่น่ากินนะครับ แต่เป็นอาหารที่น่าทึ่งมากนะครับ เพราะว่าน้ำแกงที่เขารวมกันเนี่ยมันจะมีรสชาติที่อร่อยมากนะครับนี่ครับทุกคน แนะนำให้ลองมาชิมดูนะฮะ ครับทุกคน เป็นละ เป็นไงครับ น้ำแกงรวมนี่คือแบบ สุดยอดมาก ผมอยู่ที่แลนด์มาร์คสำคัญนะครับของเมือง Alor Setar นั่นก็คือนี่เลยนะครับหอคอย Alor Setar นะฮะถ้าใครเข้ามาในเขตเมือง Alor Setar เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเห็นหอคอยนี้นะครับถ้าไม่เห็นหอคอยแสดงว่าไปผิดเมืองนะฮะก็ตอนนี้ก็จะพาทุกคนนะครับขึ้นไปด้านบนนะฮะผมเคยขึ้นแล้วนะครับแต่ว่านานมากแล้วน่าจะประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็จะมารื้อฟื้นความทรงจำนะครับตอนนี้ครับจะพาทุกคนขึ้นไปหอคอย Alor Setar ด้านบนนะฮะแล้วก็นี่ครับฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นห้างนะครับห้างอามันใจอามันเซ็นทรัลนะครับอามันเซ็นทรัล Harga tiket berapa?
Tiket kat sini kita buka dua tempat tau. Kalau yang observation deck ni dekat tengah, tingkat tiga. Jadi pemandangan dekat dalam, indoor, dewasan.
Oh, yang ni atas sekali ya?
Ha, ini atas sekali rooftop, ada glass board lantai kaca tu.
ครับตอนนี้ก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับราคาแปดเหรียญซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นราคาคนสัญชาติมาเลหรือเปล่านะพอดีผมพูดมาเลนี่ครับทุกคนวิวซึ่งผมเลือกแค่ดูวิวด้านในนะครับไม่ได้ขึ้นไปห้องกระจกด้านบนนะครับราคาห้องกระจกด้านบนจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกเหรียญนะครับราคาคนมาเลนะฮะโอ้มาชาอัลลอฮ์ทุกคนดูสวยมากนี่นะครับก็จะเห็นวิวเมือง Alor Setar สามร้อยหกสิบองศาเลยนะฮะเนี่ยเป็นมัสยิดที่เราไปเมื่อวานมาชาอัลลอฮ์สวยมากครับทุกคนอ๋อนี่นะครับขึ้นมาตรงนี้เขาเรียกว่า observation deck นะครับซึ่งมันก็น่าจะเป็นเหมือนกับกึ่งด้านบนสุดนะครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นกระจก แต่ว่านี่ไม่ครับเขาเปิดเป็นโล่งนะแต่ว่ามันจะมีเหมือนเหล็กกั้นอยู่ ลมเย็นมาก นะครับทุกคน สามารถเดินดูวิวนะครับผมที่นี่ได้แบบ สามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียว นะฮะ เราก็จะเห็นเป็นภูเขานะครับ นี่ทุกคนดูได้ ยอดครับ แปดเหรียญมาด้านบนนี้มาดูวิวผมว่าก็น่าจะคุ้มอยู่นะฮะ ขึ้นมา ดูนะครับทิวทัศน์ รอบเมือง Alor Setar เนี่ยครับทุกคน สวยมากจริงมีห้องน้ำอะไรเรียบร้อยนะ สวยมาก ไม่ครับในกล้องถ้าลมน่าจะเข้าเสียงลมน่าจะเข้าในกล้องด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบความสูงนะครับก็สามารถขึ้นไปด้านบนได้ครับมันจะเป็นเหมือนกับเป็นตู้กระจกนะครับสามารถที่จะท้าทายความสูงแล้วก็ความเสียวของหอคอย Alor Setar นี้ได้นะซึ่งส่วนตัวผมผมเป็นคนที่ไม่ค่อย จะถูกกับความสูงเท่าไหร่นะครับก็เลยเลือกที่จะมาเดินดูชั้นนี้แทนนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ฮะเมดานเซเลรามัดกานะครับพอดีขับรถผ่านนะเห็นมันน่าสนใจก็เลยแวะมาเผื่อ มีอะไรให้กินนะครับ นี่ก็จะมีร้านอาหาร มากมายนะครับเราเดินดู มีร้านข้าวเยอะแยะนะครับผม อย่าไป นี่นะฮะ บรรยากาศชิลมากนะครับคนยังไม่เยอะนะครับน่าจะเพิ่งค่ำนะครับผมคนยังไม่ออกมา เดินดูก่อนนะครับคิดก่อนว่าจะกินอะไรนะ นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยงามมาก ชิลมากนะครับอากาศบรรยากาศกลางคืนที่นี่ Sate bang. Daging pun satu lagi ya? Ambil uh, ayam lima, daging lima.
Makan meja dah.
Uh, duduk sana, hujung sana. Nasi lembek ada?
Ni biar dah.
Dia besar mana?
Kecil ah.
Kecil. Ambil dua.
Okey.
Oh, ya sini ya.
Ya, yang apa lah?
Ada yang apa bang? Uh,
Kacang, air kacang, ayam rebus, cendol.
Orange ada orange?
Orange lah, orange buah.
Ah, fresh orange satu.
Dia tadi.
Berapa? Bayar apa?
Tiga ni.
Satu boleh? ครับทุกคนก็นี่สั่งมาแล้วนะครับ ไม่รู้จะกินอะไรนะครับ ก็เลยสั่งสเต็กมานะครับผมนี่ครับเป็นสเต็กมาเลของมาเลนะครับผม ซึ่งบรรยากาศนี่ครับอย่างที่บอก สุดยอดมากคนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะฮะ บิสมิลลาห์ อืม อร่อยมากเลยครับนี่น้ำจิ้มนี่คือสุดยอดมากแกงถั่วนะ ก็สำหรับทริป แว้นเข้ามาในเมืองรองเมือง Alor Setar ของรัฐเกดะห์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะแวะมาเที่ยวที่นี่ดูบ้างนะครับ เป็นเมืองเล็กๆนะครับที่ ค่าใช้จ่ายไม่สูงเลยนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะ เดินทางสะดวกมากด้วย แล้วก็ใกล้ประเทศไทยด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าใครมาใครผ่านมาประเทศมาเลเซียก็ลองแวะมาเมืองนี้ดูนะครับ ต่อไปผมจะพาไปเมืองไหนนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ลากันเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับคลิปนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมครับ